ณัฐนนท์พาเที่ยวครับ ก็วันนี้เดินทางมาที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ถ่ายเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2563 นะครับ เป็นช่วงที่เดินทางกลับจากอำเภอปากช่องนะครับ เดินขึ้นมาเที่ยวเขาใหญ่กันนะครับ ก็จะมีที่เที่ยวที่ไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ถ่ายทำเมื่อตอนยังไม่มี YouTube ช่องนี้นะครับ อันนี้ก็คือจุดชมวิวทิวทัศน์กม30 ผู้คนมาเที่ยวกันเยอะมากนะครับ บรรยากาศสบายๆ
ตรงนี้จะเห็นวิวเขาวิวข้างล่าง สวยมาก กับช่วงวันหยุดนี่เอง ดูสภาพกันว่ะ
ป้ายมรดกโลกไป
ตอนนี้เรามาดูกันว่าแต่ละเขามีอะไรบ้าง ตรงนี้จะเป็นเทือกเขาใหญ่ฝั่งซ้าย แต่ถ้าตรงไปข้างหน้าจะเป็นวังเขาแผงม้า ส่วนถ้ามองไกลๆกลางๆนี่จะเป็นเขาวังหิน ตรงนี้ ตรงนู้นจะเป็นเขาผาแจง
อากาศหินเทือกเขาใหญ่
เทือกนี้เขากรุ๊ปเนี่ยคือเขาใหญ่ให้ดูภาพ
ปี 2005 เป็นมรดกโลก
นี่เอง
เทือกเขาใหญ่ เทือกเขาใหญ่ เขาวังหิน เขาแผงม้า
จุดชมวิวกม30 แห่งนี้มีความน่าสนใจอย่างหนึ่งคือ ชมทัศนียภาพต่างๆ ภูเขาสลับซับซ้อน อย่างที่เห็นก็คือป้ายแท่นหิน อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งได้รับการยกย่องเป็นมรดกโลกเมื่อปีพ.ศ. 2548 ครับ ชมบรรยากาศกันไปพร้อมๆกันนะครับ จะเป็นที่ไหนอย่างไรตามกันต่อได้เลยครับ อย่างที่เห็นนี้ก็คือทุ่งหญ้า หนองผักชีนะครับ ก็เป็นจุดชม ระหว่างทางที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือมี ทุ่งหญ้าเขียวขจีสวยงามกว้างใหญ่ สามารถชมฝูงสัตว์ป่า นะครับ อันนี้ก็เป็นอันซีนแห่งหนึ่งที่ได้ชมกันนะครับ อย่างที่เห็นต่อมาก็เป็นอ่างเก็บน้ำสายศรนะครับ ไปชมกันเลยครับ
อันนี้สวยเป็นจุดหนึ่งสำหรับคนที่มาเขาใหญ่กัน
อ่างเก็บน้ำสายศร เดิมเรียกกันว่า อ่างเก็บน้ำมอสิงโต โดยเรียกตามชื่อของเขามอสิงโต ที่อยู่บริเวณหน้าอ่างเก็บน้ำ ซึ่งมีรูปร่างคล้ายกับสิงโต ต่อมาเมื่อปี 2550 ได้เปลี่ยนชื่อเป็น อ่างเก็บน้ำสายศร เพื่อเป็นเกียรติแก่นายบุญเรืองสายศร อดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่คนแรก ซึ่งมี ส่วนบุกเบิกในการจัดตั้งอุทยานแห่งชาติ
ได้ฟังประวัติอ่างเก็บน้ำสายศรกันแล้วก็มาชมบรรยากาศกันต่อ ปิดท้ายครับคลิปนี้ไม่ได้ไปถ่ายทำน้ำตกเหวสวดและ น้ำตกเหวนรกด้วยนะครับผม
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะครับผม สวัสดีครับ